Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
สวัสดีค่ะ
你好，
我叫小鱼
我叫任磊。
ใช่今天我们ไม่ใช่ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ เราอยู่กันที่อะไร วันนี้เราอยู่กันที่ Moon Coffee and Roti นะคะ เรามาเที่ยวแถวเขาไผ่ดำใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างหน้าเราจะเป็นทะเลนะ อันนี้จะเป็นทะเลของฝั่งนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้ก็ฝนน่าจะตกแหละ แล้วอันนี้ก็จะเป็นจงกัวเริน
ใช่คนจีนครับ
เราจะพาคนจีนมาเที่ยว แล้วนู่นสุราษฎร์ธานีเห็นไหม ไม่เห็นต้นไม้บางอยู่
ตรงไหน
สุไหมดาว
เรียนไทยครับ ถามว่าจะ 脱鞋吗？不用脱鞋。
不用脱鞋，
嗯，这样子。
不掉，不是，你先把那个屁股下去的。舒服吗？
那边就是大海，
对。
它上面有个泳池。
อันนั้นจะเป็นโรงแรมนะคะ ที่เขาเพิ่งสร้าง อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านบน ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นที่นั่งชมวิว แล้วก็จะมีทางเดินลงไป บนก้อนหินแถวโน้น
啊。
เราจะฉี่วันนั้นจะฉี่ <laughs> ขอลงไปด้วยเองครับในมือเรามีแต่กางเกงในหายจริงอ่ะ舒服还要晒太阳的。
It's time for you to give me the crown. Hold me down, give me the crown.
Hold me down, give me the crown. You can't let go of me, 'cause you're holding a trophy. Call me only, and everything will be alright. Alright, alright. It's time for you to give me the crown. Hold me down, give me the crown. Hold me down, give me the crown.
这是猪饼，然 后
You can't let go of me, 'cause you're holding a trophy.
放 一点，这辣椒。
Call me only, and everything will be alright. Alright, alright.
然后反正我 对 东 北人，
It's time for you to give me the crown.
这一份小份炒饭多少钱？小份炒饭蛮多的。我们在市区里的比较划算。
Hold me down, give me the crown. Hold me down, give me the crown. You can't let go of me, 'cause you're holding a trophy. Call me only, and everything will be alright. Alright, alright. It's time for you to give me the crown.
我们已经吃完了，多少钱？
Hold me down, give me the crown.
对，一份这个猪肉汤，这里边猪肉很多的，然后两份饭，一份是海鲜炒饭，另一份是猪肉饭，一共330，挺便宜的。还有一大桶冰，一大瓶水。
Call me only, and everything will be alright. Alright, alright. It's time for you to give me the crown.
โรงแรมติดหาดนะคะที่ขนอมมีเยอะมากเลย เพื่อนๆสามารถ search หาใน Google หรือว่าจองผ่านแอปต่างๆได้เลยนะ
It's time for you to give me the crown.
It's time for you to give me the crown.
它有三个颜色的，一二三四。
没什么。
哦，有虫对，就是飞的。
It's time for you to give me the crown.
เห็นวิวไหมคะ อันนี้จะเป็นทะเลด้านหลังเรา วิวสวยมาก อาจจะมืดนิดนึง
It's time for you to give me the crown.
ฝั่ง อันนี้东边西边
东
不是洛坤是哪边？
东边，
ทิศตะวันตก หรอ
泰国的东边，东南。
หน้าปูจีเนาะ
啊，估计那是西边，泰国的西边，西南。
咱们就是太阳出发了。
对，太阳咱们的。
อ๋อฝั่งของทางเรานะคะ ทะเลฝั่งนี้ก็จะเป็น พระอาทิตย์ ออกเขาเรียกอะไรอ่ะพระอาทิตย์ขึ้น ก็คือฝั่งนี้จะดูพระอาทิตย์ตกไม่ได้อ่ะ มันดูไม่เห็นนะ เพราะว่าพระอาทิตย์มันไม่ได้ตกฝั่งนี้ มันจะไปตกฝั่งภูเก็ตฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินเลย这边没有日落，看不见日落。
对，
เห็นไหมพระอาทิตย์ไม่ได้ตกทางฝั่งนี้นะคะ แต่ถามว่าเห็นไหมมันก็เห็นนั่นแหละว่ามีพระอาทิตย์ตก
太阳那边。
แต่ว่าถ้าให้สวยก็ไม่ได้สวยเหมือนที่ภูเก็ต ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจมาเที่ยวที่ขนอมทะเลเขาไผ่ดำ
那边呢？乐山的话，
ก็มาได้นะ
三边。
เพราะว่านครศรีธรรมราชก็มีสนามบินเหมือนกันนะคะ ก็จากกรุงเทพมาที่นคร ก็ประมาณชั่วโมงนิดๆได้มั้ง แล้วก็ มีรถที่สนามบินค่ะนั่งรถแท็กซี่หรือว่า รถตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีรถจุดบริการรถรับส่งอยู่ ก็ มาขนอมก็เดินทางสะดวกค่ะ จากสนามบินมาขนอมก็ประมาณ 45 ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะพักโรงแรมแถวไหนโซนไหนเนาะ ก็วันนี้ก็ จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สุจี
拜拜。